สวัสดีพ่อแม่พี่นอ้องเบิร์ตสุขุมสุขชนทาง F2 f สองเอฟสี่านไก่เซตเบ็ดไก่เขียงเบิร์ตสุขุมสุขชน,ขนคือเรามาพอกับบอไม้เสดวนเนาอเม้อยู่ฮานเขาเปียกเวลามาเน่เนาอ่ฮันตั้โสมแทบเขาเปียกก็แทบพร้อมพี่น้นองเอออ่าในใจกลางเมืองเมืองตุบละเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะอ่องบ่อไม้เสดวนเนาะเป็นกำลังใจให้บ่อไม้เสดวน f อขอมาจัดให้ตาเขาขอ fc ขอว่ากินข้าเปียกให้เบื้องแน่ว่าสัตว์เปียกเสีนว่าสัตว์เอาจัดหายี่นี่จัดหาย fc ขอมาบอไม้สะดวดตอบฉันเอาไงแต่บุหาเสียใจ fc ขอมาแต่ดุดเลยแหละบ่มีเวลาเอาไหจังหน่อยรอถ่ายจังหน่อยนี่มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วข้าเปียกข้าเปีย้ขบี้เปียกข้า้เปียกอืมแซ่บบ่นี้อาหารนี่ ไม่ขาดใจดิ FC บ้าไหมคนหนึ่งไ่จักมามากพี่น้องทางแคบทางเด้อพี่น้องมันอยากมีเสียงรบก,กว่านั้นนึงความอื่นเขาต้องซิมก่อนต้องใ,ใส่งานมาแนวมันใครบอกมันเด้อพี่น้องเด้อ บ้าน <herbal> <os> uh ึ่งดวงเลยเขาตาลายเข้มแขังตายป้าได้ยี่หน่อยนี้มอรีถขึ้วลายอยู่ดีงนี้เนาะรถไขึ้วลายอย่ารงนี้เนาะ อ,นนนนอันนี้อัดับอันนี้อีิแห้งเห็้ยนห่ทายวิดโดแห้งเล็งไว้รุดอะไรปุ๊ขนาดยอมใจไวหลุนตุบลาดโอ้สีดอกเวรกระไรเลาายลวัชาาด้วยพี่น้องด้วอวมีแตคนยิมใส่ไปต้มทาง <c oughs> อ๋ออะไรแบานี้มามามาเบอร์สุขูสุขดจวด้เาเปียกเส้นกาให้เลยเอฟซีเอ้ยเอาจ้าหน่อยเลยหอนได้หลวบปากจะคล้องนะ どうぞ。<線> Ừ. Ừ. Yes. Exactly. ความปวดบุกโหลดกี่นอบสบายใหญ่ไมหมบักเดอ๋ยววางอี่มันงอย่อยพี่น้องบด้งยิ่ง <laughs> 怎么回事？ นี่ิมพกย่อยระบาด Hãy subscribe mà kênh Ghiền bớt thì ตอนเล็กตอนคนาม พี่น้องจบคลิปแบบจ้าบอดพี่น้องเอ้ยอ่าโอ้ยจับตาเอ้าจบคลิปแค่เท่านี้พี่น้อง <c oughs> พิเศนฝาขกขอบคุณขอบใจห่านกับเปียกแสบนั่งแวะวันนี้น้องมี่ถวยเจ้าหามี่สามสิบพันน้อง,ง่มเติมแน่หลายแสบพี่น้องขอบใจที่ติดตามมาไหมใช้ด่วนเนาะ đừng ngoài lôi bờ làm lũi làm lũi của cứ khuẩn tỷ trong phần giao bye bye